สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bellbellkriaude นะ วันนี้นะ อยู่กันที่ Samyan midtown นะคะ มาทำไมเหรอ ก็อยากกิน Starbucks แล้วกินที่อื่นไม่ได้เหรอ ก็เอ่อด้วยความที่ว่า Starbucks ที่เนี่ย มันไม่เหมือนกับที่อื่นไง ถ้ากินที่อื่นมันก็กินได้ใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็เลยจะพามากิน Starbucks ที่ราคาไม่ถึงร้อย
Yes!
นะคะ ราคาไม่ถึงร้อยนั่นเองนะคะ คือปกติอะ Starbucks ใช่ไหม มันก็สตาร์ทร้อยกว่าบาทแล้วใช่ไหม แต่ที่เนี่ยไม่ถึงร้อยนะคะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกัน
มาอยู่กันที่ชั้นสองนะคะ Ais esport studio ฝั่งที่ขึ้นมาจาก เอ็ม อาร์ ที ก็คือขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายบอกอย่างนี้นะคะ ที่ว่ามี Starbucks เนาะ สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายราคานะคะ แล้วก็เมนูจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น เอ่อ ลูกค้า Ais นะคะ ก็ใช้บริการได้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอเมนูนะคะ เริ่มแรกเราหยิบแก้วก่อน เลือกไซส์ เลือกแก้ว เลือกขนาดได้เลย แล้วก็นำไปกดน้ำแข็งนะคะ อันนี้เราจะกินแบบเครื่องดื่มเย็นนะ กดน้ำแข็งตามที่ต้องการเลยนะคะ จะเยอะจะน้อยก็แล้วแต่ ต่อมาก็จะเป็นการเลือกเมนูนะคะ ก็จะมีเมนูเบสิกต่างๆนะคะ ทั้งกาแฟแล้วก็ Chocolate วันนี้เราจะเลือกเป็นไอซ์ Chocolate นะคะ ขั้นตอนนี้สามารถ add topping ได้นะคะ ถ้าจะกดจากทางขวามือ แต่ว่าเราไม่ได้ add นะคะ เราก็เลยกดทางซ้ายมือไปเลย จากนั้นนะคะให้ไปจ่ายเงินเนาะ ตรงปุ่มนี้ แล้วก็เลือกการชำระนะคะ จะไม่มีเงินสดนะ พอเราจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องดื่มก็จะลงมาแบบนี้เลย ก็จะไม่ได้มีท็อปปิ้งอะไรมากมาย ก็เหมือนเป็นหน้าตาธรรมดานะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ กับ Starbucks เนาะ อืม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ก็มี shelf ให้เติมน้ำตรงน้ำตาลนะคะ นี่ ก็ประกอบร่างเอาเองเลย
นี่นะคะก็ได้มาแล้วนะคะกับ Starbucks ราคา เจ็ดสิบ บาทนะนี่ ก็คือเป็น dark chocolate นะคะ เป็น ice chocolate นั่นเอง Chocolate เย็นนะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาท ถ้าเราไปซื้อในช็อปนะ โอ้โห เป็นร้อยแน่นอนเลยนะ ตัวเนี้ย อืม งั้นก็ถ้าใครอยากจะมานะคะ ก็มาได้ที่ อ่า Samyan midtown นะ ชั้นสองตรงนี่เลย Ais Esport นะคะ เขาก็จะมีบริการเป็น อ่า shelf บริการตัวเองนะคะ สำหรับ Starbucks เนาะ ถ้าใครอยากกิน แต่ว่าก็ไม่อยากเสียเงินเยอะอะไรเงี้ย ก็ลองมาทำดูที่นี่นะคะ ก็เป็นการ self-service เนาะ ก็มันก็ถูกอะ ถูกหรือเปล่า ก็ถูกกว่าที่ไปซื้อในช็อปนะ โอเค ถ้าใครชอบยังไงก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ได้นะว่ามาใช้บริการกันหรือยัง อ่า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย